สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์สำหรับวันนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางตัวเลขนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แนวทางตัวเลขในวันนี้นะคะ ที่จ๋านำมาฝากเนาะ จะเป็นชุดแรกนะคะ มังกรคลองสวนเนาะก็มาดูกันนะคะ มังกรคลองสวนจัดมาให้งวดวันที่ 16 เดือน 6 ปี 63 นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ชุดรัฐบาลไทยนะคะงวดนี้จัดให้มาเนาะมาดูกันนะคะ ชุด3ตัวก่อนนะคะ ชุด3ตัวก็จะมีนะคะ7 5 7เนาะ ชุดนี้นะคะคูณ3หางเนาะ6 2 6นะคะ ชุดนี้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ชุด2ตัวก็จะมี26นะคะ13 62 31 75 15 57และ51นะคะ เพื่อนๆก็อย่างงงนะคะ26 62เป็นคู่กันนะคะชุดนี้คู่กัน นะคะ ทั้งหมด4หางเนาะ2ตัวนะคะ วิ่งนะคะใครที่เป็นคอวิ่งนะคะ วิ่ง2บนนะคะ วิ่ง1ล่าง อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ชอบก็จัดเลยนะคะชุดนี้นะคะเป็นชุดของ มังกรนะคะคลองสวน ทุกตัวเลขนะคะที่จะนำมาฝากเนาะจะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอันนี้จะเป็นชุดเด็ดของมังกรคลองสวนนะคะ มาดูชุดต่อมากันได้เลยสำหรับนะคะเลขชุดต่อมานี้นะคะจะเป็นนะคะเลขชุด ใหญ่นะคะ2ตัวบน โดย โดยเซียนเสานะคะมาดูชุดบนนะคะ ชุดบนเนาะ มาดูกันนะคะว่าบนจัดให้มาจะมีชุดไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็หลายท่านนะคะจ๋าก็เชื่อว่า ก็น่าจะเป็นแฟนคลับของชุดของป๋าเสานะคะ ที่หลายท่านนะคะที่รอคอยอยู่ ลืมบอกนะคะว่าชุดป๋าเสาหรือเซียนเสานี้นะคะให้เข้ามาหลายงวดเช่นกันนะคะ สำหรับงวดนี้เนาะเพื่อนๆก็ต้องลองลุ้นดูนะคะว่าชุดของป๋าเสานะคะให้เด็ดๆมาชุดไหนนะคะ เราจะได้มาลุ้นกัน มาดูชุดบนนะคะชุด2ตัวบนนะคะก็จะมี ชุดแรกเลยก็จะมีนะคะ04 05 06 07นะคะตัวเลขนะคะจะเป็นชุดเต็มก่อนนะคะ34 35 36 37 64 65 66 67 74 75 76และ77นะคะอันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดของเซียนเสาจะเป็นแบบชุดเต็มไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชุดงวดวันที่16มิถุนายน63นะคะ ชุดแบบตรงๆนะคะ อันนี้จัดให้มานะคะบอกไว้นะคะว่าจัดได้แบบตรงๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลับเนาะ ก็ใครที่มองหาตัวเลขจาก เซียนเสาอยู่เนาะงวดนี้ก็จัดให้มาแล้วนะคะ จะเป็นเลขชุด บนนะคะชุดเต็มก่อนนะคะ แต่มานะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับชุดล่างนะคะของส.พงภาคนะคะซึ่งก็คือเซียนเสานั่นเองนะคะส.พงภาคนะคะ จัดให้มานะคะเป็นเลขชุดล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าส.พงภาคนะคะให้มามีชุดไหนบ้างเนาะ ชุด2ตัวนะคะเริ่มที่52 62 53 63 56 65 55 66นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดของ ชุดล่างนะคะโดยเซียนเสาเนาะงวดวันที่16เช่นกันนะคะมิถุนายน63โดยนะคะแอดนะคะ เซียนเสานั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ติดไว้ได้นะคะอันนี้เนาะจะเป็นเลขชุดของป๋าเสาหรือเซียนเสานั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะตัวเลขชุดนี้นะคะชุดต่อมานะคะ จะเป็นชุดของหนุ่มสวนยางนะคะ ล่างตรงๆมาดูกัน สำหรับนะคะเลขชุดของหนุ่มสวนยางนะคะงวดวันที่16เดือน6ปี63ตัวเลขที่ให้มานะคะจะเป็นชุด ล่างตรงๆนะคะ ตัวเลขที่ให้มานะคะก็จะมี ชุด2ตัวนะคะ13 65 19 68 38 98 35 59 53 95ชุดนี้นะคะโดย หนุ่มสวนยางนะคะ วันนี้นะคะจัดให้มาแล้วนะคะสำหรับเลขชุดหนุ่มสวนยางใครที่ เป็นแฟนคลับอยู่ก็จัดได้เลยนะคะซึ่งจะเป็นชุดล่างตรงๆนะคะซึ่งหนุ่มสวนยางนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าชุดนี้นะคะ35และก็53จะเป็นเลขตัวเดียวกันเป็นแค่คู่โต๊ดนะคะ และก็95 59นะคะเช่นกันนะคะอันนี้นะคะเลขเดียวกันแค่เป็นคู่โต๊ดกันเท่านั้นเนาะ เพื่อนๆหลายท่านนะคะก็ คงกำลังมองหาเลขเด็ดอยู่ก็นำไปลุ้นโชคได้นะคะ มาดูอีกหนึ่งชุดต่อมานะคะสำหรับนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะจะเป็นเลขชุดของหวยคนกำแพงนะคะ จะเป็นชุด3ตัวบน และ2ตัวล่าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะชุด3ตัวบน2ตัวล่างนะคะให้มาเนาะ มาย้อนหลังนะคะ ย้อนหลังไป2งวดนะคะมาดูกันนะคะความแม่นว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับนะคะชุดหวยคนกำแพงนะคะ3ตัวนะคะก็จะมี ชุดอันนี้นะคะจะเป็นงวดของวันที่16เดือน5นะคะให้มา3ตัว095 2ตัว02และ22นะคะ สำหรับ งวดนี้นะคะงวดวันที่16เดือน5นะคะ เข้านะคะจะเข้าชุด2ตัว22เนาะ ต่อมานะคะงวดวันที่ ต่อมางวดวันที่1เดือน6นะคะ2ตัว24นะคะ แล้วก็26เนาะ เข้านะคะเข้า24นะคะอันนี้จะเป็นงวดวันที่1เดือน6ปี63นะคะ2 3ตัวนะคะ5 6 7เนาะ ต่อมานะคะ งวดล่าสุดนะคะที่จะถึงนี้นะคะให้มา7 1 9 2ตัวนะคะ04และ06นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นงวดวันที่16เดือน6ปี63นะคะชุดนี้เราจะมารอผลกันนะคะว่า ความแม่นนะคะของนะคะคน หวย คนกำแพงนะคะ ชุดหวยคนกำแพงเพชรนะคะจะเข้าอีกหรือเปล่ารอลุ้นนะคะสำหรับงวดนี้เนาะให้มานะคะ3ตัว719 04และ06เนาะ เพื่อนๆก็ นำไปลุ้นโชคกันนะคะสำหรับวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ